อืมเสียงอันคุ้นเคยนะครับผม จวด สวัสดีพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการจวดทุกๆท่านด้วยนะครับผมนี่ก็พบกับผมเหมือนเดิมเอกกี้เชฟกระทะดำนะครับวันนี้ก็พามากินอะไรแซ่บๆกันเหมือนเดิมนะครับผมเลิกงานมาเหนื่อยๆก็ต้องมีอะไร แซ่บๆกินกันนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับของวันนี้ ก็เดี๋ยวต้องมีอะไรกันล้างคอนิดหน่อยเนาะ สักหน่อยสักหน่อยเมนูวันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ข้าวยำแหนมเดี๋ยวผมพามาให้ดูด้านบนนี่ประมาณนี้ นี่นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมหนังหมูแน่นๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมถึงเวลาแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมจัดไปน้ำเก๊กฮวย แตง เสียงอันคุ้นเคยนะครับผมจวด อีกทีทีเหนื่อยๆ ก็ได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ก็พามากินในบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วกินหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นเสียงรบกวนคนข้างบ้านนะครับอันนี้กินในบ้านนะฮะ กินกระสีแต่สีอยู่หลังกล้องเนี่ยเดี๋ยวเขาดูจะมีมือข้ามมาจกด้วยฝั่งนี้นะฮะ นี่นะฮะ หนังหมูแน่นๆเลยนะ อือดูสิ ผักแก้มก็จะเป็นพวกผักสลัดแล้วก็ใบชะพูนะแล้วก็ผักกาดขาว เปรี้ยวเผ็ดเด็ดขาดมากเลย ฉุนพริก ได้ยินเสียงแล้วไหมก๊กเก๊กก๊กเก๊กอยู่ข้างหลังกล้องนะ สีผมเอง ก็ถ้ามีเสียงลมก็ขอสมาอภัยนะครับร้อนก็ต้องเปิดพัดลมนะฮะ
ปิดปาก
อะไรนะ มีกระจกส่วนตัวด้วยเป็นไง มาลุยกันต่อดีกว่าช่างมัน เปรี้ยวเผ็ดเด็ดขาดมากเลยครับนี่เป็นไงบอกแล้วมือ มีถั่วด้วยนะเนี่ย จานนี้ก็ห้าสิบบาท ซื้อมาที่ตลาดสถานีรถไฟ จุกๆครับห้าสิบบาท แต่ผมจะกินแบบ แซ่บๆให้ดูนะ มีข้าวยำมีข้าวมีขิงมีหนังหมู พริกขั่วนะ แล้วก็ถั่วป่นเพิ่มความนัวเอ้ยถั่วป่นอ่ะถั่วลิสงคั่วเพิ่มความนัว นี่คำนี้เลย มาเลยมาเลย ต้องโดนครับ พอดีคำเลยลุย เกลือเปรี้ยว แล้วก็หอมพริกขั่ว นัวถั่ว หอมใบพลู ห้าสิบบาท สวยๆฮะวันนี้ มีแมวด้วย เสียงแมว แบบนี้ดีกว่า แบบไม่ถนัด ลุย เย็นฟัน ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวผมอนุญาต ขอตัวลาดีกว่า เดี๋ยวผมกินต่อกับสี เพราะว่าพูดเสียงดังไม่ได้นะ เขานอนกันหมดแล้ว เมนูหน้าเป็นเมนูอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับผม นานๆมาพบกันครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ ยังดีกว่าไม่มาเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเสมอมา เมนูหน้าเป็นเมนูอะไรฝากติดตามที่แฟนเพจเอกกี้เชฟกระทะดำ แล้วก็ YouTube Channel เอกกี้เชฟกระทะดำด้วยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ผมจัดให้สวยๆเลย ก่อนจะลา โอ้โห หมดป่องแล้วเนี่ย สวยๆอีกสักคำเนาะ
งั้นพวกเราเริ่มอัลบั้มเลยไหมครับ ผมระแวงพวกเรามากเลยนะ ไม่ไม่ใช่ดูระแวงดูสิ้นหวังดีกว่า การหวังอัลบั้มนี้ครับไม่ได้หาสิ่งที่ให้ตัวเองหาสิ่งที่แย่น้อยที่สุด แต่ได้ได้ได้หวังว่าจะมีพี่สักคนช่วย ลูก